เคยหยุดคิดไหมว่า แม่น้ำที่เราเห็นไหลเอื่อยๆทุกวัน ไม่ว่าจะสายเล็กหรือสายใหญ่ระดับโลกอย่างแม่น้ำโขง หรือแม่น้ำไนล์ น้ำที่อยู่ในนั้นมันมาจากไหนกันแน่ แล้วเส้นทางอันยาวไกลของมันเนี่ยไปจบลงที่ไหน มันหายไปเฉยๆ หรือมีปลายทางที่ชัดเจน ถ้าสงสัยเหมือนกัน เตรียมตัวดำดิ่งไปกับความลับของสายน้ำที่เราไม่เคยรู้มาก่อนได้เลย
ในโลกวิทยาศาสตร์ น้ำทุกหยดในแม่น้ำไม่ได้ผุดขึ้นมาเองจากไหนไม่รู้ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหญ่ ที่เชื่อมโยงตั้งแต่ยอดเขาสูงเสียดฟ้า ไปจนถึงใต้พื้นดินลึกสุดหยั่ง แล้วรวมพลังกันเป็นสายธารที่หล่อเลี้ยงชีวิตทั่วทั้งผืนโลก มันคือวงจรที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เปรียบเสมือนหัวใจที่คอยสูบฉีดเลือดไปหล่อเลี้ยงร่างกายโลกของเรานั่นเอง ฟังดูแล้วน่าทึ่งใช่ไหมล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเจาะลึกกันเลยว่า น้ำมหัศจรรย์นี้เริ่มต้นและสิ้นสุดที่ไหนในจักรวาลอันกว้างใหญ่ของวิทยาศาสตร์
แล้วน้ำในแม่น้ำมันเริ่มมาจากไหนกันแน่ หลายคนอาจคิดว่ามันก็ไหลมาจากที่สูงๆ ลงมาที่ต่ำๆนั่นแหละ ถูกต้องแค่ส่วนหนึ่ง จุดกำเนิดหลักๆ ของน้ำในแม่น้ำไม่ได้มีแค่จุดเดียว แต่มันคือการรวมพลังของหลายปัจจัยทางธรรมชาติที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ ลองจินตนาการว่าโลกเรามีระบบขนส่งน้ำขนาดใหญ่ เหมือนบริการ เดลิเวอรี่ พัสดุน้ำจากท้องฟ้ามาสู่ผืนดิน และน้ำนี่แหละคือพัสดุสำคัญที่ว่านั้น แหล่งกำเนิดแรกและสำคัญที่สุดที่เรานึกถึงก็คือน้ำฝนครับ เมื่อไอน้ำในบรรยากาศควบแน่นเป็นเมฆแล้วตกลงมาเป็นฝนบนพื้นโลก โดยเฉพาะในพื้นที่สูงอย่างภูเขา ฝนที่ตกลงมาจะไม่ได้ซึมหายไปหมด แต่บางส่วนจะไหลรวมตัวกันบนพื้นผิวโลก กลายเป็นลำธารเล็กๆ ที่ไหลลงมาจากยอดเขา นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของแม่น้ำที่ยิ่งใหญ่ ลองนึกถึงเวลาฝนตกแล้วน้ำนองตามพื้น พอมันรวมกันเยอะๆ มันก็เริ่มไหลไปในทิศทางเดียวกันใช่ไหมครับ หลักการเดียวกันเลย
นอกจากน้ำฝนแล้ว น้ำใต้ดินก็เป็นอีกหนึ่งผู้สนับสนุนคนสำคัญ น้ำบางส่วนที่ซึมลงไปใต้ดิน จะไหลผ่านชั้นหินและดิน จนไปเจอช่องว่างหรือรอยแยก แล้วก็ผุดขึ้นมาบนผิวดิน กลายเป็นตาน้ำหรือบ่อน้ำพุธรรมชาติ เคยเห็นน้ำผุดขึ้นมาจากดินใสๆเย็นๆไหมครับ นั่นแหละครับ หนึ่งในแหล่งกำเนิดน้ำที่หล่อเลี้ยงแม่น้ำเลยทีเดียว น้ำใต้ดินเหล่านี้สามารถหล่อเลี้ยงแม่น้ำได้แม้ในหน้าแล้ง ทำให้แม่น้ำไม่แห้งขอดง่ายๆ น่าทึ่งใช่ไหมล่ะว่าใต้เท้าเรามีแหล่งน้ำสำรองมหึมาขนาดนี้
สรุปง่ายๆก็คือ แม่น้ำไม่ได้มีต้นกำเนิดเดียว แต่เป็นการรวมพลังของฝน น้ำใต้ดิน และหิมะละลายที่ทำงานร่วมกันอย่างซับซ้อน พอรวมกันแล้วน้ำพวกนี้มันจะไหลยังไงต่อล่ะ ทำไมมันถึงไม่ไหลมั่วซั่วไปคนละทิศคนละทาง อะไรคือแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้มันรวมตัวกันเป็นลำน้ำขนาดใหญ่ได้ คำตอบนั้นง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ มันคือแรงโน้มถ่วงที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละ คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมน้ำที่หกบนพื้นถึงไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ นั่นเป็นเพราะแรงโน้มถ่วงของโลกครับ แม่น้ำก็ใช้หลักการเดียวกันเป๊ะๆ น้ำที่ตกลงมาบนพื้นที่สูง ไม่ว่าจะเป็นฝน หรือน้ำที่ละลายจากหิมะ จะถูกแรงโน้มถ่วงดึงดูดให้ไหลลงไปตามความลาดชันของภูมิประเทศ จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอ มันเหมือนกับว่าโลกกำลังมีทางลาดขนาดมหึมา ที่คอยนำทางน้ำให้ไหลไปในทิศทางเดียวกัน น้ำที่ไหลลงมาก็จะเริ่มรวมตัวกันเป็นลำธารเล็กๆ ก่อนจะไหลมารวมกันเป็นลำธารที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเราเรียกกระบวนการนี้ว่า การรวมตัวของน้ำผิวดิน หรือ run off นั่นเองครับ น้ำแต่ละสายที่ไหลมาบรรจบกัน ก็เหมือนกับการรวมตัวของฮีโร่แต่ละคน เพื่อสร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้น พอรวมกันเยอะๆ กระแสน้ำก็จะมีพลังมากขึ้น สามารถกัดเซาะพื้นผิวโลก สร้างร่องน้ำที่ลึกขึ้นและกว้างขึ้น จนกลายเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ในที่สุด นี่คือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งมากๆ
แล้วทำไมแม่น้ำถึงต้องมีคดโค้งไปมาด้วยล่ะ ทำไมมันไม่ไหลตรงๆไปเลย คำตอบคือภูมิประเทศครับ น้ำจะไหลไปตามแนวที่ต้านทานน้อยที่สุด หมายความว่าถ้าเจอภูเขาหรือเนินดินกั้น มันก็ต้องอ้อมไปหรือกัดเซาะไปเรื่อยๆ จนเกิดเป็นทางไหลใหม่ การกัดเซาะนี้เองที่ทำให้เกิดแม่น้ำที่มีรูปร่างคดเคี้ยวสวยงาม ลองนึกภาพว่าคุณกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง คุณก็ต้องวิ่งไปตามทางที่โล่งที่สุดใช่ไหมครับ น้ำก็เหมือนกัน มันจะหาทางไปของมันเองเสมอ หลังจากเดินทางมาอย่างยาวนาน หลายร้อย หลายพันกิโลเมตร แล้วน้ำในแม่น้ำมันไปจบที่ไหนกันแน่ มันไม่ได้หายตัวไปเฉยๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วแม่น้ำแทบทุกสายบนโลก มีปลายทางสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิด นั่นคือทะเลหรือมหาสมุทรนั่นเองครับ ลองนึกภาพว่าคุณเดินทางมาไกลแสนไกล ในที่สุดก็ถึงจุดหมายปลายทางที่กว้างใหญ่ไพศาลกว่าที่เคยเจอ มันคือการสิ้นสุดของการเดินทางสายหนึ่ง แต่ก็เป็นการเริ่มต้นของอีกบทบาทหนึ่งของน้ำ บริเวณที่แม่น้ำไหลลงสู่ทะเล เราเรียกว่า ปากแม่น้ำหรือ estuary ครับ บริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่น่าสนใจทางวิทยาศาสตร์มาก ๆ เพราะเป็นจุดที่น้ำจืดจากแม่น้ำมาผสมกับน้ำเค็มจากทะเลทำให้เกิดระบบนิเวศที่เป็นเอกลักษณ์ มีพืชและสัตว์หลากหลายชนิดที่ปรับตัวมาอยู่รอดได้ในสภาพน้ำกร่อยนี้
เปรียบเสมือนว่านี่คือเมืองหลวงทางชีวภาพ ที่น้ำจืดและน้ำเค็มมาเจอกัน สร้างความหลากหลายทางชีวิตที่น่าทึ่ง
แต่ก็ใช่ว่าแม่น้ำทุกสายจะไหลลงทะเลเสมอนะครับ บางสายก็มีจุดจบที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นคือการไหลลงสู่ทะเลสาบแทน ทะเลสาบบางแห่งมีขนาดใหญ่มาก จนดูเหมือนทะเลสาบปิด และแม่น้ำที่ไหลลงไปก็อาจไม่มีทางออกสู่ทะเลจริง ๆ ทำให้ระบบนิเวศในทะเลสาบนั้นมีความเฉพาะตัวสูง เช่น แม่น้ำบางสายในเอเชียกลางที่ไหลลงสู่ทะเลอาเหราในอดีต หรือแม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเลสาบเดดซี ซึ่งเป็นทะเลสาบปิดที่เค็มจัด จนสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ บ้าไปแล้วใช่ไหมล่ะ
แล้วหลังจากที่น้ำไปถึงทะเลแล้ว มันจบแค่นั้นจริงเหรอ ไม่เลยครับ นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของวงจรน้ำหรือ water cycle น้ำในแม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเล จะระเหยกลายเป็นไอน้ำขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศอีกครั้ง เมื่อไอน้ำรวมตัวกันมากพอ ก็จะควบแน่นเป็นเมฆแล้วตกลงมาเป็นฝนอีกครั้ง หมุนเวียนไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มันเหมือนกับว่าธรรมชาติมีบริการส่งพัสดุน้ำแบบไปรษณีย์ด่วนพิเศษที่ไม่มีวันหยุด ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะหมดไปจากโลกเลยครับ แล้วแม่น้ำมันสำคัญกับชีวิตเราแค่ไหนกัน สำคัญมากๆเลยครับ แม่น้ำเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของโลก ที่หล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ มาตั้งแต่ยุคโบราณ ลองนึกภาพดูสิครับ ไม่มีแม่น้ำเราจะเอาน้ำที่ไหนมาดื่ม มาทำการเกษตร มาใช้ในอุตสาหกรรม หรือแม้แต่ผลิตกระแสไฟฟ้า ชุมชนมากมายก่อตั้งขึ้นริมแม่น้ำ เพราะแม่น้ำคือแหล่งพลังงาน แหล่งอาหาร และเส้นทางคมนาคมที่สำคัญมาตลอดประวัติศาสตร์มนุษย์
มาถึงเรื่องสนุกสนุกกันบ้าง รู้ไหมว่าแม่น้ำไนล์ของอียิปต์เนี่ยได้ชื่อเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลก มีความยาวกว่า หกพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร หรือจากกรุงเทพไปนิวยอร์กยังไม่เท่าเลยนะ และยังเป็นแม่น้ำสายเดียวที่ไหลจากทางใต้ขึ้นไปทางเหนือ ซึ่งสวนทางกับแม่น้ำส่วนใหญ่ที่ไหลลงใต้ ความมหัศจรรย์นี้เป็นเพราะความลาดเอียงของผืนโลก และลักษณะภูมิประเทศที่ซับซ้อน มันไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือการจัดสรรของธรรมชาติที่น่าทึ่ง
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีแม่น้ำหรือจุดสิ้นสุดของแม่น้ำเปลี่ยนไป ผลกระทบจะมหาศาลครับ ถ้าแม่น้ำแห้งขอด หรือมีปริมาณน้ำน้อยลง ก็จะเกิดภาวะแล้งขึ้นในหลายพื้นที่ การเกษตรจะเสียหาย ผู้คนจะขาดแคลนน้ำดื่มและน้ำใช้ แต่ถ้าแม่น้ำมีปริมาณน้ำมากเกินไป หรือระบบนิเวศปากแม่น้ำถูกทำลาย น้ำก็จะล้นตลิ่ง เกิดน้ำท่วม สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน นี่คือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่า แม่น้ำคือส่วนสำคัญที่ช่วยรักษาสมดุลของธรรมชาติ อีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่เราอาจเคยได้ยินคือ แม่น้ำไม่มีจุดสิ้นสุด หรือแม่น้ำไหลวนอยู่ในตัวเอง ซึ่งจริงๆ แล้วไม่เป็นความจริงเลยครับ อย่างที่เราอธิบายไป แม่น้ำมีจุดกำเนิดและจุดสิ้นสุดที่ชัดเจน ส่วนใหญ่ก็คือไหลลงทะเลหรือมหาสมุทร ส่วนน้ำที่ดูเหมือนไหลวนนั้น จริงๆ แล้วมันอยู่ในวงจรน้ำที่ใหญ่กว่า คือการระเหยขึ้นไปเป็นเมฆแล้วตกลงมาใหม่ ไม่ใช่การไหลวนอยู่ในแม่น้ำตลอดไป มันเหมือนกับน้ำที่เราใช้ในบ้าน ที่ดูเหมือนหายไป แต่จริงๆ แล้วมันก็เข้าสู่วงจรบำบัดน้ำหรือกลับสู่ธรรมชาติในรูปแบบอื่น
และรู้หรือไม่ครับว่าโลกของเรามีแม่น้ำใต้ดินขนาดมหึมาซ่อนอยู่ด้วยนะ เหมือนกับระบบหลอดเลือดดำใต้ผิวโลกเลย ในบางพื้นที่โดยเฉพาะเขตหินปูน น้ำฝนจะกัดเซาะหินปูนเป็นถ้ำและอุโมงค์ใต้ดินขนาดใหญ่ และมีแม่น้ำไหลอยู่ข้างในจริง ๆ ซึ่งนักสำรวจถ้ำและนักวิทยาศาสตร์ ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการค้นพบและสำรวจแม่น้ำเหล่านี้ บางแห่งยังไม่เคยถูกมนุษย์ย่างเข้าไปเลยด้วยซ้ำ น่าขนลุกและน่าตื่นเต้นในเวลาเดียวกันใช่ไหมล่ะ
นอกจากแม่น้ำที่เรารู้จักกันดีแล้ว ยังมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า แม่น้ำในมหาสมุทรด้วยนะ ไม่ใช่แค่กระแสน้ำในมหาสมุทรทั่วไป แต่มันคือกระแสน้ำที่เข้มข้น มีอุณหภูมิและความเค็มแตกต่างจากน้ำรอบข้างอย่างชัดเจน จนเกิดเป็นแม่น้ำที่ไหลอยู่ใต้ท้องทะเลลึก เหมือนกับแม่น้ำอเมซอนใต้ทะเล หรือแม่น้ำเม็กซิโกในอ่าวเม็กซิโก เป็นการค้นพบที่ทำให้เราตื่นตะลึง และทึ่งในความซับซ้อนของโลกใต้ทะเลอย่างแท้จริง
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้รู้กันแล้วว่า น้ำในแม่น้ำนั้นไม่ได้มาจากไหนไกล แต่มันคือการรวมพลังของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นฝน น้ำใต้ดิน หรือหิมะละลาย ที่ไหลรวมกันตามแรงโน้มถ่วง ผ่านภูมิประเทศที่หลากหลาย จนไปจบลงที่ทะเล มหาสมุทร หรือบางทีก็ทะเลสาบ และทั้งหมดนี้ก็วนเวียนอยู่ในวงจรน้ำอันน่ามหัศจรรย์ไม่มีที่สิ้นสุด
แม่น้ำไม่ใช่แค่ทางผ่านของน้ำ แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ของโลกที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิต สร้างความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาสมดุลของธรรมชาติ การเข้าใจหลักการเหล่านี้ช่วยให้เรามองเห็นความเชื่อมโยงของสรรพสิ่ง และตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์แม่น้ำและแหล่งน้ำของเรา ถ้าไม่มีแม่น้ำ โลกของเราก็คงจะแตกต่างไปจากนี้อย่างสิ้นเชิง และชีวิตเราก็คงไม่เป็นอย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ ลองจินตนาการดูสิว่า โลกที่ไม่มีแม่น้ำจะเงียบเหงาแค่ไหน
คุณล่ะครับ มีแม่น้ำสายไหนที่คุณประทับใจ หรือมีเรื่องราวเกี่ยวกับแม่น้ำที่อยากเล่าให้ฟังบ้างไหม คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราววิทยาศาสตร์สนุกๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่อง X Science โลกวิทยาศาสตร์ของเราไว้ด้วยนะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกการผจญภัยทางวิทยาศาสตร์ครั้งหน้า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ นักวิทยาศาสตร์เองก็ยังคงศึกษาเรื่องแม่น้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการกัดเซาะของน้ำ การตกตะกอน การไหลของน้ำผ่านชั้นหินและดินที่ซับซ้อน หรือแม้แต่การคำนวณปริมาณน้ำที่ไหลในแม่น้ำเพื่อใช้ในการบริหารจัดการน้ำและป้องกันภัยพิบัติ การทดลองง่ายๆอย่างการสังเกตการไหลของน้ำในกระถางต้นไม้ หรือการสร้างแบบจำลองแม่น้ำจำลองเล็กๆ ก็ช่วยให้เราเข้าใจหลักการเหล่านี้ได้ดีขึ้นมากเลยครับ วิทยาศาสตร์คือเรื่องสนุกที่อยู่รอบตัวเราจริง ๆ ครับ
และสำหรับแม่น้ำในเขตหนาวหรือใกล้ภูเขาสูง น้ำละลายจากหิมะและธารน้ำแข็งคือพระเอกตัวจริง หิมะที่ตกสะสมบนยอดเขาเป็นเวลานานๆ หรือธารน้ำแข็งขนาดมหึมา เมื่อถึงฤดูร้อน อุณหภูมิสูงขึ้น หิมะและน้ำแข็งเหล่านี้ก็จะเริ่มละลาย กลายเป็นน้ำไหลลงมาตามไหล่เขา ไปรวมกับลำธารสายอื่นๆ สร้างกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก และมีปริมาณมากพอ ที่จะหล่อเลี้ยงแม่น้ำสายใหญ่ ๆ ได้ตลอด คิดดูสิครับว่า น้ำแข็งก้อนมหึมาที่เคยแข็งแกร่ง วันหนึ่งก็ละลายกลายเป็นชีวิตให้กับแม่น้ำได้